รวมมือถือสายประหยัดในงบราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ได้ทั้งจอใหญ่แบตอึดความละเอียดกล้องเยอะ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมได้ทำการจัดอันดับมือถือมาทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะสำหรับมือถือในงบราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็เรื่องของสเปคมือถือเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามือถือทั้ง ห้า รุ่นนี้เป็นมือถือแบบ สี่จี นะครับไม่ได้เป็นมือถือ ห้าจี นะก็ถ้าหากว่าใครคิดอยากจะซื้อมือถือไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าครอบครัวเนี่ยในงบราคาประมาณนี้ผมว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับหรือถ้ามีใครดูคลิปนี้แล้วแบบมันควรจะมีมือถือรุ่นนี้อยู่ในอันดับนี้หรือว่ามีมือถือที่สเปคดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถือว่าช่วยๆกันนะอันนี้ผมรับฟังเต็มที่เลยมาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยครับกับ ZTE Blade V ห้าสิบ Design โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม แปด กิกนะครับรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท โดยสีของตัวเครื่องที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีอยู่สีเดียวเลยชื่อว่า Sunlight Violet ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วครับเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android สิบสาม นะครับ ซี พี ยู ของรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Unisoc ที หกศูนย์หก ส่วนกล้องหลังมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายครับเป็นเลนส์ depth อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ความละเอียดกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ความจุแบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ การเชื่อมต่ออื่นๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยให้บลูทูธมาอยู่ที่ ห้าจุดสอง แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมรุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของกล้องหลังเลยที่ให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันเป็นความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีชาร์จไวมาให้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยในงบราคา สามพัน นิดๆได้กล้องหลัง สาม ตัวได้ชาร์จเร็ว อันนี้ผมว่าก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแรมรอมนี่แหละที่ให้มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยใครที่จะเป็นสายถ่ายรูปหรือว่าเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Candy Crush เกมเรียงเพชรเรียงขนมอะไรเงี้ยผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ อันดับที่ สี่ POCO C หกห้า โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม หก กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ มี Blue Black แล้วก็ Purple โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างอยู่ที่ หกร้อย nits โอ เอส ตัวนี้เลือกเป็น Android สิบสาม โดย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู เลือกมาเป็น Helio จี แปดสิบห้า ในเรื่องของกล้องหลังครับให้ตัว main หลักมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์เสริม และกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ การเชื่อมต่ออื่นๆ รุ่นนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม อย่างอื่นที่เสริมเข้ามานะครับรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอด้วยนะเป็นกระจกแบบ Corning Gorilla Glass จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกล้องหลังนี่แหละที่ให้มาสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เรื่องของความสว่างหน้าจอครับที่ให้มาค่อนข้างดีเลย อาจจะไม่ได้เยอะมากในงบราคานี้แต่ให้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันหน้าจอครับที่รุ่นอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีมาให้ อันดับที่ สาม ครับกับ realme Note ห้าสิบ โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ เป็นแรมอยู่ที่สามกิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีที่วางจำหน่ายจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน สีแรกมีชื่อว่า Sky Blue สีที่สองมีชื่อว่า Midnight Black โดยขนาดหน้าจอรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เป็นความละเอียดที่ เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ nits ในส่วนของ โอ เอส ตัวนี้เลือกมาเป็น Android สิบสาม โดย realme ยู ไอ ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Unisoc Tiger ที หกหนึ่งสอง ความละเอียดกล้องหลังรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็บวกมาอีกเลนส์นึงเป็นเลนส์เสริม ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์ การเชื่อมต่ออื่นๆรุ่นนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม อย่างอื่นที่ส่งเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องค่อนข้างเบา แต่มันก็จะไปติดตรงที่ความจุนั่นแหละครับที่ให้มาค่อนข้างน้อยเลย ถ้าจะซื้อไปใช้เนี่ยผมแนะนำว่าเอาไว้ฟังเพลงดู YouTube หรือว่าโทรเข้าโทรออกแค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้ว อันดับที่ สอง vivo วาย ศูนย์ สาม ที โดยความจุจะให้เป็นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ในราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท โดยสีเดียวที่วางจำหน่ายจะชื่อว่า Gem Green ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด nits ในส่วนของ โอ เอส ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ มาพร้อม Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Unisoc ที หกหนึ่งสอง ส่วนความละเอียดกล้องหลังครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็บวกอีกเลนส์นึงเป็นเลนส์เสริม และกล้องหน้าครับความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลด้วยกัน การถ่ายวิดีโอสูงสุดครับตัวนี้กล้องหลังให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนสเปคกล้องหน้าเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้แจ้งมาครับ และความจุแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับกำลังชาร์จอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่ออื่นๆรุ่นนี้ให้บลูทูธมาอยู่ที่ ห้าจุดสอง แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม อย่างอื่นที่ส่งเข้ามานะครับคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ และจุดเด่นหลักของรุ่นนี้เลยก็คือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้นั่นแหละ แล้วก็น้ำหนักเบาครับเบาสุดใน ห้า รุ่นนี้เลย แล้วก็มือถือรุ่นนี้เนี่ยได้อัปเกรดเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ แล้วนะครับ ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น สิบสาม เท่านั้นเอง มาถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้วนะครับกับขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Smart เก้า โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม สาม กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Metallic Black สีที่สองมีชื่อว่า Neo Titanium สีที่สามมีชื่อว่า Mint Green และสีสุดท้ายครับ Sandstone Gold โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ เป็นความละเอียดแบบ เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และค่า refresh rate รุ่นนี้ให้มาสูงกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาเลยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และอย่างสุดท้ายความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าร้อย nits ในส่วนของ โอ เอส ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ Gold Edition โดย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด โดยความละเอียดกล้องหลังให้มาสูงสุดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็บวกอีกเลนส์นึงครับเป็นเลนส์เสริม กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เหมือนกันเลย ความจุแบตเตอรี่ครับให้มันอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์ การเชื่อมต่ออื่นๆรุ่นนี้มีบลูทูธมาให้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งมาว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชันอะไร แล้วก็มีช่องหรือว่ารูใส่แจ็ค สามจุดห้า มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม อย่างอื่นที่ส่งเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ แล้วก็ระบบเสียงรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของค่า refresh rate นี่แหละที่ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เวลาจะเลื่อนจอซ้ายขวาขึ้นลงหรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็ให้ความฟินระดับหนึ่งเลย แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู ครับที่แรงที่สุดใน ห้า อันดับที่ผมจัดมา วงเล็บว่าเป็นในงบราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมถึงเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นเวอร์ชันสิบสี่ แล้ว การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้ลำโพงคู่ก็มีมาให้ จอ refresh rate สูง อันนี้คือครบจบแล้วจริงๆ แต่ว่าติดอย่างเดียวเลยครับก็คือเรื่องแรมนี่แหละที่ให้มาน้อยมากๆเลยสามกิกเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับมือถือทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันในงบราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยนะครับที่กำลังจะหามือถือซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้อง ถ้าหากมีข้อมูลตรงส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนรวมถึงราคาเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ หากมีแมวมองคนไหนสนใจอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์อยากส่งของมาให้รีวิวเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่อีเมลตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน